มื้อนี้มากินข้าวในบ้านเด้อครับ บ้านแม่ครับ แม่เท่ง ตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง เอาเผ็ดๆ ไป <laughs> กินได้บ่ล่ะ มาพริกผมโลด ว่าสิเปิดร้านขายตำบักหุ่ง สิมีคนซื้อบ่นะ ข้างร้านลูกชิ้น ให้มาปาด มีคนมาซื้อให้บ่ผมเนี่ย ตำระเบิดครับ แม่มันเข้าตาอีหลีกู ว่าแล้วตัว ตำระเบิด พี่น้อง ระเบิด พี่น้อง แม่นพริกเข้าตา ของแท้เนี่ย แซ่บละ เข้าตาคนหาง บักนาวครับ บักนาวครับ หน่วยหนึ่งเลย แม่นเข้าตาอีหลีตัวนี้นะ โอเค พริกเกลือ สองหน่วย สองหน่วยพอละ ผงชูรส ใส่หลายๆ รส มันแซ่บ ปลาแดก ปลาแดกนัว กันจืด หยอดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง ผักชี วันนี้ ใส่บักหุ่งลงไป ลงไปตำได้อีกได้เนี่ย อันนี้ก็ ซิมเลยพี่น้อง เนาะ แหลกหน่อย เบิ่งครับ นะ ใส่จานก่อน จานโบราณนะครับ เคยเห็นบ่ จานโบราณ ตำระเบิด ครับ พี่น้อง บักพริกเข้าตา